สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสาวเจ้ยก็สิมาเว้าให้ฟังแหน่เรื่องการลงคลิปเก่าเด้อค่ะพี่น้อง อันคนเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่า คลิปเก่าลงคลิปเก่ามันบ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องสิบอกให้เด้อ เว้าแบบอันนี้แหน่ก็คือว่าคนไทยนี่มักเรื่องดราม่า อืม เห็นบ่ คนไทยมักเรื่องดราม่า การที่มีเรื่องดราม่าเข้ามาก็สิมีเป็นแสนวิวล้านวิวจั่งซี้ ก็สิเฮ็ดให้ผู้ทำคลิปนี่ มีรายได้เพิ่มเติม หลังจากที่เฮ็ดคลิปดีๆปกติทั่วไปนี่คนสิบ่ค่อยนิยมเบิ่ง นี่คือเรื่องจริงค่ะพี่น้องอืมคนจะไม่ค่อยนิยมดูนะคะ การออกแรงบางเทื่อนี่ การไปเฮ็ด เว้าภาษาบ้านๆไปจน เมือกว่าซั่นเถาะ คนก็สิบ่ค่อยรับชมปานใดคันมีเรื่องดราม่าเข้ามานี่ อืม วิวก็จะดี กำลังใจก็จะดี นั่นแหละ ก็อย่างเช่นสาวเจ้ยลง เอ่อ คลิปเลิกกันกับบ่าววิทย์ สาวเจ้ยได้เท่าใดนั่น พอได้ค่างวดรถอยู่ค่ะพี่น้องอืม หลังจากที่ไป เอ่อ ไปอีลุกคุกคุณซุมื้อซุมื้อนี่ อืม ได้แต่ค่าได้แต่ค่างวดรถแต่ แปดแปดพันกว่าบาทจั่งซี้นะ จักค่ากินค่าอยากสิเอามาแต่ไสค่าอินเทอร์เน็ตค่า ค่าสารพัดอย่างจักสิเอามาแต่ไสจั่งซี้เนาะอืมแต่ว่าคนจำนวนบ่ถึงสิบคนดอกค่ะ ที่เอ่อที่ว่าสิบ่มักหรือ เอ่อคนที่เพิ่นมักก็เป็นส่วนหลายอย่างเช่นเอ่อดูและเข้าใจ และเข้าใจการทำคลิปของสาวเจ้ยการที่ลงคลิป เก่าจั่งซี้อืม สาวเจ้ยก็กำกับไว้ว่าเป็นคลิปเก่า อืม จั่งซี้นะ นั่นแหละ ก็ฝนตกแซมแซะแซมแซะนี่คงก็เซา หยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกตกจั่งซี้ ก็จักสาวเจ้ยสิ ไปย่างป่าสิให้ อันนี้ลูกก็ไข้จั่งซี้ สิให้แต่ไปก็ไปไปก็ไปก็บ่เห็นบางเทื่อก็บ่เห็นคุ้มการอันนี้เลยการที่เราไปหั้นนะ อ่า ถ้าแม่นเข้าใจถ้าแม่นอ่า บ่แม่นว่าสิมาหยั่งเชิงว่าอืม แฟนคลับสิ เห็นดีเห็นงามกับ บ่าววิทย์อิหยังจั่งซี้บ่บ่แม่นก็คือว่า เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงสาวเจ้ยก็เว้าอยู่ก็พิมพ์ไปอยู่เพื่อความบันเทิง เด้อค่ะเด้อบ่ได้ บ่ได้มีเจตนาอิหยังดอก อืม ก็ไปจั่งซี้ไปป่าจั่งซี้ไปกับลูกจั่งซี้มันเข้าลึกบ่ได้ หาลึกย่างมาราธอนก็บ่ได้คือแต่กี้ย่างมื้อละสี่ห้าชั่วโมงจั่งซี้สามสี่ชั่วโมงจั่งซี้มันก็ย่างบ่ได้ก็หาป่าใกล้ใกล้ป่าน้อยน้อยจั่งซี้อืมป่าน้อยน้อยคันสิไปกับหมู่เพิ่นเพิ่นก็ย่างไปแต่เพิ่นคือเก่าคันสมมุติเราพ้อเห็ดจั่งซี้ก็เราก้มเก็บเห็ดไหคนก็หายล่ะสมมุติว่าพ้อเออไคแหน่แต่พ้อเห็ดปวกข้างทางจั่งซี้ไคแหน่อยู่ ไปคันเข้าป่าเลิกนี่ก้มถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่คือลุกขึ้นมานั่งขึ้นมานี่หลงป่าหลงดงไปละใดคันแม่นบ่ปักหมุดจั่งซี้นะนั่นแหละก็สิเว้าเป็นคลิปให้ฟังนั่นน่ะว่าอย่าไปอย่าไปทิฐิปานนั้นอืมสาวเจ้ยก็บ่ได้อันนี้เนาะอย่าไปทิฐิปานนั้นว่าการเอาคลิปเก่ามาลงจั่งซี้นะก็บอกอยู่แล้วว่าฝนตกทั้งวันไปไหนไม่ได้อืมเฮ็ดคลิปถือกระซ้อนเบิ่งได้จักวิวได้จักเหรียญบ่ได้บ่ได้ดูถูกแค่ว่าเออแต่กี้มันก็มีความแบบว่ามีความบันเทิงมีความอ่าผู้ใดก็เอิ้นผู้ใดก็เพียบพร้อมมาเดี๋ยวนี้คาลูกคาหลานเพิ่นก็มีหน้าที่เพิ่นเพิ่นไปมาลำบากเออขนาดคนหมานเห็ดปวกจนว่าอย่างเช่นน้องแป้งกนิกาหมานเห็ดปวกจนว่าสี่พันกว่าวิวสามพันกว่าวิวสองพันกว่าวิวจั่งซี้จักสิไปเบิ่งอันใดคนก็มีแนวให้เบิ่งหลายมีแนวให้เสพหลายเสพข่าวเออเสพตลกก็เข้าใจอยู่จั่งซี้นะแต่ว่าคนที่เพิ่นเบิ่งให้สาวเจ้ยเพิ่นเบิ่งด้วยใจด้วยใจรักเออด้วยใจรักอยากให้มีรายได้อยากสนับสนุนค่าเป็นค่าโฆษณาเข้าอิหยังจั่งซี้นะนั่นแหละรักด้วยใจบางคนเพิ่นบ่เบิ่งเลยไดเพิ่นบ่เบิ่งแต่ว่าเพิ่นเปิดปั่นวิวให้คำว่าเปิดปั่นวิวให้เปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้นี่เราเราสิมีสิทธิ์เราสิมีสิทธิ์มีรายได้ค่ะเปิดทิ้งไว้นี่คือว่าโฆษณาก็เล่นไปผู้แหน่เพิ่นมีสองสามเครื่องเพิ่นมีสองสามเครื่องเพิ่นเปิดทิ้งไว้บางเทื่อเพิ่นบ่ได้บ่ได้คอมเมนต์เพิ่นเป็นพลังเงียบจั่งซี้แหละอืมเพิ่นเป็นพลังเงียบให้รู้เลยแฟนคลับเก่าเก่า เอฟ ซี เก่าเก่าที่เพิ่นเข้าใจอืมตั้งแต่สาวเจ้ยเฮ็ดมาเออบัดเทื่อนี้ก็ในทุกมื้อซุมื้อนี้ร่างกายเราก็บ่ค่อยดีปานใดก็บอกแล้วบอกอีกเนาะว่าเราก็สิไปบุกหนักคือเก่าก็บ่ได้ ย่าง ลางเทื่อก็เรื่องเจ็บมดลูกจั่งซี้นะ ย่างหลาย ทรงมดลูกหย่อนหรือทรงมดลูกอันนี้ แต่ว่าก็ไปตรวจผลออกมาก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าในช่วงใกล้ที่สิเป็นเมนส์จั่งซี้ เป็น เป็นประจำเดือนของทุกเดือน สาวเจ้ยก็สิปวด ปวดหัวแรงจั่งซี้ทุกเดือน ทุกเดือนเลย ปวดหัวแรงจนเสี่ยงความดัน ความดันต่ำ อืม แต่หมอก็บ่ทันให้ยา อืม มีหลายอย่างที่สาวเจ้ยอยู่ในสุ่มเสี่ยง นั่นแหละ ก็ไปอย่างเช่นหมานไปป่าเห็ดไคจั่งซี้ มันเป็นป่าน้อยน้อย ลูกก็พาลูกไปซ้ำซ้ำเพื่อที่สิให้ลูกชิน เออ ลูกชินว่าตรงจุดนั้นจุดนี้ เห็ดออกหม้องนั้นหม้องนี้ อย่างเช่นป่าเห็ดระโงก อืม ก็สิไปโซนที่มันบ่ บ่ลึกลับปานใดจั่งซี้นะ อืม บางเทื่อก็ เราก็อยากให้มันได้คักกว่านั้นอยู่ ไผก็อยากได้กันทุกคนนั่นแหละ อยากให้มันได้คักอยู่ อยากให้ได้หลาย ก็ไปย่างโดนเอาพออันนี้ก็พอได้หยังแหม อืม ลอกแลกเห็นอันนั้นเห็นอันนี้ ก็จั่งที่บอก เดี๋ยวนี้คนเอาขยะไปถิ้มในป่าหลาย ก็หมวกกันน็อก ชุดเสื้อผ้าจั่งซี้ไปสุบใส่ไว้คือชุดคนจั่งซี้ ไปมุดมุดไป ไปพ้อไปปะทะจั่งซี้ มันก็ตกใจขวัญหนีขวัญผวา อืม มัน มันก็สิให้ชินก็บ่ชินง่ายง่ายแหม มันไปเจอสภาพใหม่ใหม่เรื่อย บางเทื่อป่าไม้ง่าย เอาสมมุติไปป่านี้ให้มันชิน ลอง ลองพาลูกไปเปลี่ยนป่าใหม่เบิ่ง เอาแล้วบัดนี้ ไปเจอสภาพป่าใหม่ มันเป็นแบบแปลกใหม่อีก ทางคือหลายซอกหลายซอยคืออันนี้ ว่าแม่พาไปทางใหม่แล้วใด แม่คือพาวนมาหม้องเก่า อืม ทั้งทั้งที่เราปักหมุดไว้ เราก็บ่อันนี้ เราปักหมุดไว้ อืม นั่นแหละ สาวเจ้ยก็บ่ได้อยากเว้าอิหยังโต้แย้งอิหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง ก็คือว่าจะให้เข้าใจว่าคันแม่นจริงจริงแล้วลง ลงคลิปดราม่านี่ วิวดีแท้แท้ วิวดี คันไป ตอกตอกตอกเบิดมื้อเบิดเว็นนี่บางเทื่อไปจนฮอดมืดฮอดค่ำฮอดบ่ายอย่างเช่นไปยโส อืม ปีก่อนพู้นไปหั้นบ่ได้อิหยังเลย ขาดทุนเบิดไปซื่อๆหากู้เงินเติมน้ำมันไปซื่อๆปีปีกายอะไปยโสเฮ็ดก็ได้น้อยได้ช่วงได้เห็ดปวกส่ำนั้นอ่ามีแต่กู้เงินเติมน้ำมันไปก็มันมีหลายค่าเนาะค่าเน็ตค่าข้าวสารค่าน้ำมันต้องเติมไปมื้อละพันอืมค่ากินค่าอยากค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าอู้สารพัดก็ยังว่านั่นแหละ ไปตามไปจนว่านี่รู้เจ้าของเลยก็พากันคุยกับกลุ่ม YouTube นำกันอยู่แต่ว่าผู้แหน่เพิ่นก็ยังดีใดก็คือเว้ากันนั่นแหละผู้แหน่เพิ่นยังดีเพิ่นยังมีทรัพย์สินหมุนเป็นเงินหมุนเป็นเงินแล้วมานี่เฮาก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือรถนั่นแหละรีไฟแนนซ์ได้มาซื้อข้าวเปลือกอืมซื้อข้าวเปลือกไว้กินแล้วก็เอามาซ่อมรถอืมสิเว้าให้ฟังก็อย่างเช่นสาวเจ้ยลงคลิปมื้อนี้ลงคลิปเอ่อเห็ดปวกไฟจั่งซี้สาวเจ้ยก็ลงกำกับอยู่ว่าดูเพื่อความบันเทิงอย่าซีเรียสส่ำนั้นแหละค่ะพี่น้องก็บ่อยากโต้แย้งหลายปานใดดอกก็คือว่าอยากให้เข้าใจสาวเจ้ยไปไสบ่ได้คันเฮ็ดอั่นกินกับตาโดยก็จั่งซี้ก็แค่สี่พันกว่าวิวจั่งซี้สี่พันกว่าวิวก็เฮ็ดพอให้หายคิดถึงคิดฮอดจั่งซี้นะว่าอือยังโผล่หน้าให้เห็นอยู่ในช่อง YouTube อยู่ในในอันนี้อยู่นะเฮาเฮายังมีคลิปถือกระสอนแหน่นี่แหน่จั่งซี้นะอือนั่นแหละอยากให้เข้าใจสาวเจ้ยแหน่เด้อค่ะอย่าสิว่าหลายก็คือว่าคันบ่บ่บ่นี่ก็เปิดบ่บ่ต้องเปิดเสียงก็ได้อืมบ่ต้องเปิดเสียงก็ได้ <laughs> คันเหลือต้นบ่ต้องเปิดเสียงเปิดแต่อันนี้ไว้แล้วก็ย่างไปเฮ็ดแนวอื่นย่างไปเข้าห้องน้ำหรือย่างไปเปิดทิ้งไว้จั่งซี้นะสงสารแหน่ว่าซั้นเถาะก็เนาะก็จักสิว่าจั่งใดเอาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะคันแม่นช่วงบ่ายฝนเซาตกคันแดดออกบ่แน่สาวเจ้ยว่าสิไปซ้อมเลยฝนตกซุ่มซ่ำขนาดนี้เป็นตาเห็ดปวกออกกลางทาง <laughs> หวังหวังเล็กๆเนาะค่ะ